อืมนกอะไรเนี่ย Scarlet Ibis นก scarlet Scarlet Ibis เออมันนกฟลามิงโก้เนาะนี่น่ะ มันสร้างรังอยู่ข้างบน นี่น่ะต้นไม้เพียบเลย เจ้าหน้าที่กำลังจะมาให้อาหาร มีสองสี อืมดูเขาสร้างรังเลี้ยงลูกอยู่ข้างบน ต้นไม้อ่ะ อ้าวบิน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  อันนี้เป็นกรงปิดนะคะ อันนี้เป็นกรงปิดให้ตา ให้นกอยู่ในกรงเลย โอ้โหเยอะนะเนี่ย
นกเอาเลยหรือเปล่า วิ่งเร็วเหม็นขี้มัน
อืม